เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ยอดยังพุ่งไม่หยุดนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกรายซึ่งวันนี้นะครับนับถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้มีผู้ป่วยสะสมแล้วแปดร้อยยี่สิบเจ็ดรายเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงการโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมหกสาม วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามรายแล้วนะครับรวมเสียชีวิต สะสมทั้งหมดสี่ราย หนึ่งก็คือชายไทยอายุเจ็ดสิบปีป่วยวัณโรคสองชายเจ็ดสิบเก้าปีเกี่ยวข้องกับสนามมวยมีโรคประจำตัวหลายโรคอีกรายเป็นชายอายุสี่สิบห้าปีมีภาวะโรคเบาหวานโรคอ้วนนะครับ พบแพทย์ป่วยสี่รายทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหนึ่งร้อยหกรายรวมผู้ป่วยสะสมของไทยแปดร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับโดยกลุ่มผู้ป่วยนะครับในกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยรวมยี่สิบห้ารายได้แก่หนึ่งกลุ่มห้ารายจากสนามมวยเป็นผู้ชมเซียนมวยกลุ่มสองจากสถานบันเทิงแถวทองหล่อ อาร์ ซี เอ นานานักท่องเที่ยวพนักงานเสิร์ฟกลุ่มสามสิบสองรายพนักงานเสื้อผ้าเซียนมวยมีประวัติใกล้ชิดผู้ติดเชื้อในกลุ่มที่สอง สามสิบสี่รายกลุ่มย่อยหนึ่งชาวต่างชาติยี่สิบรายเดินทางจากต่างประเทศคนไทยแปดรายเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกลุ่มทำงานสถานที่แออัดสิบรายรปภ.ขับแท็กซี่พนักงานสถานบันเทิงกลุ่มย่อยสามบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลสี่รายจากภูเก็ตสืบเนื่องจากผู้ป่วยไม่แจ้งประวัติเสี่ยงมาก่อนทำให้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับเชื้อไปด้วยนะครับในกลุ่มที่สามได้รับผลสอบสวนโรคอยู่สี่สิบเจ็ดรายครับและนี่ก็คือยอดผู้ป่วยของไทยประจำวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมหกสามนะครับพบเพิ่มหนึ่งร้อยหกรายสะสมที่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับแล้วก็เสียชีวิต ไปแล้วนะครับอีกสามรายรวมสี่รายและยังพบบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นคุณหมอและพยาบาลป่วยสี่รายนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ